เกม Among Roblox มันสนุกขนาดนี้เนี่ยเข้าไปฆ่าเลยเนี่ยนี่แน่อยากรู้จังถ้าเกิดว่าเกม Among Roblox เข้าอยู่นี้จะเป็นไง นี่คือการแข่งขัน Among Roblox สินะ อยากรู้เลยว่าใครจะได้เป็น impostor ฉันต้องชนะแน่นอนเพราะฉันเล่นมาจะเซียนแล้ว สวัสดีผู้เข้าแข่งขันทีมแรกยินดีต้อนรับเข้าสู่ Among Roblox ผมขออธิบายการเล่นก่อน ซึ่งวิธีเล่น Among Roblox ต้องมีคนหนึ่งเป็น Imposter ซึ่งเราได้ปรับไว้ให้มีแค่2คนเท่านั้น แล้วก็คนที่ไม่ได้เป็น Imposter จะต้องคอย แล้วก็คนที่ไม่ได้เป็น Imposter จะต้องคอยทำ quest ต่างๆ เพื่อที่จะชนะให้ได้แล้วก็พยายามหาตัวคนที่เป็นคนร้าย หรือคนที่เป็น Imposter ให้ได้ แล้วก็จับมันโยนออกนอกยานซะ <laughs> ตอนนี้ทุกคนนี้ก็เล่นกันไปหมดแล้วแหละงั้นมาเลือกสีกันได้เลย และในเมื่อทุกคนเลือกสีกันเสร็จแล้วก็ไปกันได้เลย โอเค ถ้าเกิดว่ารู้แล้วว่าใครเป็นอ่ะ กดเลยนะโอเคไหม ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปทำ quest ได้โชคดียังที่ฉันมี quest สแกนด้วย แต่ว่าต้องรอคนอื่นมาก่อน เอ้นั่นแหละยิงเข้าไปเลยเออโดนแล้วสวยสวยสวยยิงเลยเออสวยสวยสวยยิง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 ต่อเลยยิงต่อเลยเออใช่ quest รูปบัตรอีกแล้วน่าเบื่อมาก นี่ นี่แน่ นี่แน่เย่ผ่านแล้วให้รีบเดินออกไปก่อนดีกว่า ประตูมันมาจากไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่า คงไม่ใช่หรอกมั้ง จริงด้วย สวัสดีครับพี่ ใครได้ช่วยด้วย มาฆ่าตรงห้องนี้เลยเหรอ ยังไม่มีใครผ่านมาที่ห้องนี้เลย ต้องรีบวิ่งไปแล้ว เอาดูก่อนคุณ ไหนว่ามาซิกดเรื่องอะไร ไม่ใช่สีแดงเอาค่าสีน้ำเงิน ไม่น่าใช่หรอกมั้งใช่ฉันว่านายต้องพยายามใส่ร้ายเขาแน่นอนเดี๋ยวอะไรกันสีชมพูไม่ใช่ impostor เราแยกย้ายกันไปเถอะใช่อย่ามากล่าวหากันอย่างนี้ดิฉันเชื่อว่าพวกเราสามคนเนี่ยปลอดภัยแน่นอนเพราะเราทำ quest ด้วยกันตลอดเข้าไป quest ในห้องไฟก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยแล้วนายคิดว่าไง <laughs> เฮ้ดูนะฉันมี quest สแกนจริงนะดูนะนี่เป็นไง แค่เท่านี้ก็เป็นคนยืนยันความบริสุทธิ์ให้ฉันได้แล้วใช่ไหม อะไรกันเนี่ย ประตูก็ปิดอีกแบบนี้กด report ไงเนี่ยเนี่ยต้องกดปุ่ม ไฟก็ดับอีก นี่ไปแก้ไฟแล้ว โอเคเสร็จสักที ข้างหลังนี้มันมี รีบกด report แล้ว นายทำไรอ่ะ คือว่าฉันแค่กำลังจะกด report เอง คิดเหมือนฉันไหมใช่ฉันคิดเหมือนนายแหละฉันว่าสีเหลืองกำลังฆ่าสีแดงแน่ ว่าคนเราโหวตไปไม่มีใครมี impostor เลย อะไรกันเนี่ย โอเคพวกเราจะเอาไงกันดีตอนนี้เราก็เหลืออยู่แค่นี้แล้วว่าเราแยกกันไปก่อนถ้าเกิดใครตายก็คือรู้แน่ว่าใครเป็นโอเคในเมื่อเราทำ task เสร็จหมดแล้วเราก็มาดูกล้องกันดีกว่าคนนี้มันหน้าห้องเรานี่นาแปะ โอเคตอนนี้รู้แล้วสินะว่าใครเป็น เอาประตูปิดเฉยไม่ต้องห่วงหรอก impostor มันมี cooldown kill มันฆ่าเราไม่ได้ไวขนาดหรอกประตูเปิดแล้วก็รีบไป report ได้พอดีแหละศพก็อยู่ข้างหน้าห้องเราด้วย game pass re cooldown kill ลืมนึกเรื่อง game pass นี้ไปเลย ใครก็ได้ช่วยด้วย เหมือนรอบนี้ impostor จะเป็นฝ่ายชนะสินะถึงตาเราสักที นี่มันคืออะไรกันเนี่ย มารวมกันให้หมด สีดำคือ impostor เพราะฉันเห็นเขาอะไปที่ท่อเขาต้องกำลังลงท่ออย่างแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือฉันแค่สงสัยเฉยว่ามันทำว่ามันมีว่ามันทำอะไรได้แค่นั้นเองจะโหวตฉันเลย ไม่เชื่อหรอก อีกอย่างนายจมตรงไปครึ่งตัวแล้วเอาฉันไม่ได้จมนะฉันตัวแค่นี้อยู่แล้ว อะไรกันเนี่ย ถ้าขืนตาต่อไปแล้วก็นายกล่าวหาเขาอีกฉันโหวตนายแน่ ไฟดับแฮะ ไฟมันซ่อมไงนะ มันต้องสับให้เป็นสีเขียวให้หมด ใช่แล้ว สับงั้นแหละ เดี๋ยวไม่ใช่สับลงงี้ เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ไหวแล้วนะ ขอสักทีดิ ฉันเตือนเรื่องการซ่อมไฟนายแล้วนะ นายก็ไปฟันสักทีไฟติดแล้วแฮะ นายนี่เองที่เป็น impostor และฉันก็เหมือนกัน นั่นพวกคุณทำอะไรกันนะ พวกคุณสินะที่เป็น impostor ฉันว่านายใจเย็นแล้วก็เก็บมือนั่นลงแล้วก็เงียบๆไว้ดีกว่านะไม่มีทางหรอกเพราะฉันจะกด report ฝันไปเถอะ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว อะไรกันเนี่ย ไม่ไรเดี๋ยวฉันจะรอประตูเปิดให้ได้ พวกเขาคงมาฆ่าฉันไม่ทันหรอก อ๋อ ดูกล้องวงจรปิดกันอยู่งั้นเหรอ จับ impostor กันได้ยังเนี่ย ในที่สุดก็กดได้ทันสักที เคดูเหมือนจะมีคนตายกันสองคนนะ สีเหลืองกับสีแดง สีเหลืองสีแดงเป็นแน่นอน สีเหลืองสีแดงเป็นแน่นอนทำไมถึงคิดงั้นล่ะ ฉันเจอศพอยู่ที่ห้องไฟ แล้วทำไมไม่กด report ล่ะ ฉันกดไม่ทันเขาปิดประตูใส่ฉัน แต่ว่าฉันเพิ่งเห็นเขาดูกล้องวงจรปิดกันอยู่นะ นี่คุณจะเข้าข้าง impostor งั้นเหรอ คุณรู้ปะเนี่ย ห้องไฟกับห้องกล้องวงจรปิดมันมีท่อเชื่อมต่อกันได้ เพราะนั้นทั้งสองคนคือ impostor ไม่มีทางหรอก ฉันอยู่เขาตั้งนานเขายังไม่ฆ่าฉันเลยนะ แกหาอะไรคือ impostor สีขาว สีขาวคือ impostor พวกเราจะโหวตสีขาวกันนะ ถ้าเกิดว่าทั้งสองคนนั้นเป็น impostor จริงงั้นฉันโหวตสีแดงก่อนแล้วกัน สีส้มจะโหวตใครล่ะเหลือแค่คุณคนเดียวแล้วนะ ฉันขอโหวตตัวเองดีกว่า ฉันไม่อยากเข้าข้างใคร พวกเขาคือ impostor ฉันต้องระวังพวกเขาให้ดี โอเคทุกคนคือฉันมีเคสสแกนอะมาดูกันได้นะ นั่นพวกเขาทำอะไรกันนะ โอ้ดูเหมือนว่าฆาตกรจะ sabo แฮะเอลมาช่วยกันกดหน่อย ส่วนพวกคุณทั้งสองคนไปดูกล้องวงจรปิดเฮ้ยเกือบไม่ทันแล้วนะเนี่ย ถ้าคุณเป็น impostor แล้วคุณจะมาช่วยฉันทำไมเนี่ย ก็ผมไม่ใช่ impostor ไงผมต้องช่วย ฉันขอไปเติมน้ำมันก่อนนะ แล้วคนดูกล้องหายไปไหนคนหนึ่งเนี่ย อ๋อเห็นเขาบอกว่าจะไปรอปุ่ม report คุณตรงนี้มีศพอยู่ด้วย ฉันเห็นสีส้มเดินขึ้นมา แล้วก็เจอศพสีฟ้า งั้นสีส้มต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไม่ใช่สีส้ม ฉันว่าไม่น่าสีส้มต้องเป็นสีแดงกับสีเหลืองแน่นอน ฉันกับสีน้ำตาลจะโหวตสีแดงนะ ฉันจะโหวตสีส้ม ฉันก็จะโหวตสีส้มเหมือนกัน ฉันด้วย ฉันจะโหวตสีส้ม สีส้มต้องโหวตสีแดงนะคะแนนจะได้เสมอกัน ฉันขอโหวตตัวเองดีกว่า ลาก่อนนะทุกคน ฉันน่าเชื่อพวกนายตั้งแต่แรกนะว่าสีแดงกับสีเหลืองเป็น impostor โอ้ไม่นะพวกมัน sabo แล้ว เป็นไงดูสิพวกเราโดดท่อได้พวกเราคือ impostor นั่นเอง ฮะใครกด report กัน พวกนายไม่น่ากระโดดลงท่อเล่นเลยนะระหว่างที่พวกนายกระโดดลงท่อพวกเราแก้ combo แล้วก็ไปกด report เสร็จแล้วอะไรกันสีแดงเป็น impostor ตอนนี้ถึงตาแกนะสีเหลือง สีเหลืองฉันขอย่อไปเองเขาหามาหลอกใช้ฉันยินดีด้วยนะพวกคุณคือผู้ชนะการแข่งขันพวกคุณคือคนที่รอดชีวิตจากเนื้อมือ impostor เพราะฉะนั้น คุณคือ ผู้ชนะแล้วเราจะเอาไงต่อหรอ ไปรอเล่นด่านต่อไปไงล่ะและดูซิว่าจะเหลือรอดกันสักกี่คนจะมี2คนที่เป็น impostor ในพวกเราลองหาได้นะว่าใครโอเคแยกๆก็ไปทำทัดได้ โอเคเสร็จแล้ว ว่าไปเสื้อในก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ยดูเหมือนตัวละครในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยอ๋อไอตัวที่มันทำท่าอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็ถือดาบด้วยใช่ทำท่างั้นแหละแล้วก็จะพูดว่าปานัสนีรูปแบบที่หนึ่งได้ใช่ด้วยไหมล่ะใช่แล้วแบบนั้นแหละ ปานัสนีรูปที่หนึ่งสายฟ้าฟาด ฉันเองแหละที่เป็น impostor เดี๋ยวอะไรนะ ง่ายจังนี่ เขาห้ามฆ่าสองคนในเวลาเดียวกันนะเฮ้ย impostor จะกดรบกวนสัญญาณทำไมเนี่ยต้องมานั่งแก้อีก ดูเหมือนจะมีคนออกไปแล้วนะหนึ่งคนผมทิ้งขยะได้เลย ผมดีใจมากนะที่คนมาอยู่ผมทิ้งขยะนายเห็นสีม่วงไหม เคยเขามาจ้องๆมองตั้งนานแล้วโอ้พวกนายเขาดูเชื่อใจได้มากนะเนี่ยขับยานชนเลย เดี๋ยวฉันจะไปทำ quest แถวๆห้องไฟนะ oh my god นี่มันอะไรกันเนี่ยสีเหลืองสีเหลืองเป็นแน่นอน เดี๋ยวทำไมต้องมาโทษฉันด้วย นายนะเป็นคนเดียวที่พวกเราไม่เห็นเลย เดี๋ยวคือฉันไปทำ quest แถวห้องแอดมินแล้วค่อยลงมานะใช่ ฉันก็เห็นสีเหลืองเพิ่งเดินลงมาเหมือนกันสีดำเราไปอยู่ไหนมาฉันก็อยู่กับสีเขียวไงไม่เห็นหรือไงถ้างั้นเราโหวตสีเหลืองแล้วกัน สีเหลืองไม่ใช่ impostor หรือ impostor เหลือแค่หนึ่งคนเท่านั้นเดี๋ยวทำไมสีเหลืองไม่ใช่ impostor ทำไมเหลือแค่หนึ่งคนอย่าบอกคนที่ออกไปเป็น impostor นั่นแหละยิงให้โดนนะทำได้ดีมากยิงนั่นแหละนั่นแหละยิงให้โดนนะคือฉันเชื่อใจนายนะสีแดงว่านายไม่ได้เป็นน่ะนายก็ไม่ได้เป็นเหมือนกันเดี๋ยวฉันขอดาวน์โหลดแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันกลับมา ชัดเจนมากเลยโอเคฉันทำเสร็จแล้วแล้วสีแดงทำเสร็จยังล่ะเอาทำไมเหลือแค่นี้ล่ะ ชัดเจนมากเลยนะเดี๋ยวฉันไม่ใช่ impostor นะเดี๋ยวก่อนสีม่วงไม่ใช่ impostor โอเคสรุปหนึ่งในนี้ใครเป็น impostor กันแน่อุ้ยฉันรู้แล้วว่าใครเป็น impostor ถ้าเกิดฉันกดไปคงไม่มีใครเชื่อฉันแน่นอนนายรู้แล้วใช่ไหม ฉันคงปล่อยนายไว้ไม่ได้แล้วแหละ ว่าไปสีดำมันเดินตามฉันตลอดเลยเนี่ยไปแล้วฉันขโมยสีดำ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 พวกนายจะรีบกดกันทำไมเนี่ย อะไรกันเนี่ย นี่พวกเราชนะแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วพวกเจ้าชนะด่านนี้แล้วแต่ว่าพวกเจ้าต้องไปแข่งกันในด่านต่อไปอีกอะไรนะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับหากใครชอบเลยกดไลค์กดแชร์กดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ